กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยท่านอยู่ผมเอซีแลชเพวันนี้เราจะมาเล่นเกม Pixel Painter เกมที่มีราคาน้อยที่สุด มีราคาประมาณ10 บาทนั่นแหละใครก็ไปโหลดได้แม้แต่เด็กอนุบาลยังโหลดได้ มาเข้าโหมดจิตรกร เราจะไม่เลือก ด่านนะเราจะแบบวาดแบบสุ่มอะ อะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย ผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ ท่านผู้ชม
หนูรู้มันวาดไงมันวาดยังไง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แฮ่กวนแม่งไป โอ้ย รู้สึก อันนี้กัน รูปนี้มันเหมือนเคยเห็นที่ไหน มันดู <laughs> อันนี้อะไรอ่ะช่องใหม่ โอ้อันนี้ตลกดีข้าชอบ หมาหน้าหัวห้ามขึ้น เนี่ยลูกของเราทำแม่งกวนๆไว้ นี่ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ นี่คือ YouTube ของเจ้าหรือ โอ้แค่นี้แล้วกันกวนแม่งไป เอาออกเกมไปละ เอา เอ้ยเดี๋ยวมันเดินได้ไง <laughs> โอเคเราได้หัวใจมา3เพชร2ข้ากวน ศึกษาเวลาดูระเบิดสายตา แฮตทริก โอ้ my god รอโจทย์แป๊บเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในโจทย์ คุณภาพ คุณภาพและอะไรเอาอะไรเป็นคุณภาพ ฮะเอาอะไรเป็นคุณภาพ โอเค นี่มันก็ขึ้นยังเลย วิ นี่อะไรเนี่ย กินอะไรออกอะ <laughs> ว่าอะไรคุณกลัวดีกว่านี่มันก็ขึ้นจังเลยเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวมา <laughs> นี่โลกเราเหรอทำไมมันมีจุดอะไรอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นดาว โสดแล้วทำไม โสดแล้วทำไมฮะ นี่มันอะไรเนี่ย พัฒนาให้เขาดีกว่า เอ้ยบริสเวิร์ม
เย้ดีใจจังเลยว่า ได้คะแนน สามอัน นี่ดวงตาด้วย
คุณภาพอะไรพวกนี้เขาอ่านมั่วๆเนี่ย
เย้ คือว่าดวงตา
ว่าลูกตา <laughs> ได้ยิน
เพราะว่า สวัสดีครับ
ค้างละค้างละ
ก็ดีอะครับ
เย้ได้มา15
โอ้ไม่
เดี๋ยวออกแบบ เดี๋ยว ขอหาอะไรแต่งตัวก่อนเสื้อไหนดีเสื้อไหนเสื้อไหน เนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โหแมว มีผมสีดำไหม อ๋อนี่อ่ะมันต้องเป็นช่องเรา อะไรก็ได้ที่มันเป็นสีฟ้า ได้ เอ๊ะอะไรเนี่ย อีออกไป แม่ ไม่ต้องโกงกันแบบนี้เลย ป่ะอันนี้เป็นภาพสุดท้ายละ อะไรจะบอกไม่ สัตว์ เฮ้ยแต่เราว่าสัตว์ประหลาดล่ะมันจะเป็นยังไง ไม่ ถ้าเกิดเราวาดโยมมาญี่ปุ่นไปล่ะ แต่ในห้องนี้ก็มีแค่หนึ่งคนก็วาดแม่งเลย <laughs> ใครเข้าห้องมาวะ วิ่งวิ่งเลย ข้าได้วาดยมทูตสัตว์ขึ้นมาเพื่อแต่งตั้งให้เจ้าเป็นราชาของสัตว์ แต่พูดไปไปมามามันล่ามไม่เหมือนนะ ข้าจะใส่มงกุฎให้เจ้าเพื่อความเท่ของเจ้า ใช่ไหม อ๋อนี่คือแมวสิเนาะ ไอ้นี่มันสัตว์เหรอ ฮะ ท่านผู้ชมไอ้นี่มันคือสัตว์เหรอ ฮะเนี่ยอ่ะ ไอ้เจ้าเวลาของเทเวอร์ม้าปากแหลม เขาจำได้ เจ้าก็เป็นเหมือนข้าสินะ เจ้าก็ ข้าเคยเห็นนะเจ้าหมายุง มันคือว่าม้าปากแหลมป่ะมันชื่อว่าม้าปากแหลม คือม้าปากแหลม แต่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือไอ้นี่มันสัตว์เหรอ บอกมา มี ว่าสัตว์อีกตัวหนึ่งแล้วกัน มา ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปก็เหลือแค่อย่างสุดท้าย เหลือกี่นาที เหลืออีก2 นาทีโอ้ โอ้ยาวแบบทำอะไรเนี่ยอีกเยอะเลย